พลาดลูกเหรอเจอลูกยิงปิดชีพของพี่เกนไป
โดนลูกเดียวกูตกรอบเลย
ลูกลูกยิงปิดชีพ
โอ้โหย
เอาแล้วเด็กก็จะ เจอเด็กเมืองลิงแล้ว
เฮ้ยมึงลิง เฮ้ยมันมันเล่นมันเล่นกองหน้าด้วยเว้ย
น้องที่บริษัท
ดิกอะ
พี่แม่มาเล่น
ได้ได้ได้ดิกได้
ค่ะ
โอ้โหมันโหด
น่าจะมาสองทุ่มสองทุ่มก็น่าเสร็จนะ แล้วก็เตะอีกชั่วโมงเตะได้เดี๋ยวพันคาล็อกทีเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่า
ไพ่แม่งเจ็บที
เดี๋ยวว่าจะเอาคานไปตั้ง
สี่สิบค่ะ
มีลูกบอลให้ลูกหนึ่งในกี้ด้วย
อย่างนี้เอาไว้อย่างนี้เอาไว้สักหนึ่งที
ห้าสิบค่ะ
พี่ฟอร์ดนัดต่อไปให้ฟอร์ด
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
ผมชอบมากเลยชอบลายนะ
ได้อีกได้อีก
ผมซื้อมาแปดร้อยเอง
ลูกสุดท้ายครับ หนึ่งศูนย์ใช่ป่ะ